ตอนนี้ทางลอดตรงบ้านหนองแวงไร่นี่ผ่านไม่ได้นะครับ เพราะว่าน้ำเต็มเลยนะฮะ น้ำเครื่องสูบน่าจะไม่ทำงานนะฮะตอนนี้ น่าจะเสียหรือเปล่านะฮะ เพราะว่าเมื่อคืนฝนตกหนักนะฮะ รถวิ่งเข้ามาก็ถอยกลับหมดอะ <laughs> นะเครื่องสูบน่าจะเสียนะฮะ ถ้าไม่เสียนี่น่าจะสูบออกหมดแล้วนะฮะ แต่นี้น้ำเต็มเลยฮะ ถอยกลับแล้วครับ <laughs> ต้องอ้อมเข้าไปในเมืองนะฮะ เมืองบ้านไผ่นะ